มันก็คือการเอาข้อดีของฮาร์ดดิสก์กับคลาวด์มารวมกัน สามารถเก็บข้อมูลส่วนตัวไว้ที่บ้านเหมือนฮาร์ดดิสก์แต่เข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่เหมือนคลาวด์เลย ถ้าเกิดใครนะครับมีพวกรูปหรือว่าข้อมูลลับๆนะครับที่ไม่อยากโดนเผยแพร่ออกไปเนี่ยอาเฮียแนะนำวิธีนี้เลยนะครับ สวัสดีครับแอปครับไอทีอาเฮียถ้าเมื่อก่อนนะครับคุณเป็นคนที่เก็บพวกข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพนะครับไฟล์งานหรือเอกสารต่างๆ ไว้ใน external hard disk ที่บ้าน แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาเราออกจากบ้านใช่ไหมอยากได้พวกไฟล์พวกนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอามาได้ใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะเก็บไว้ใน thumb drive เล็กๆใช่ไหมสามารถพกพาออกจากบ้านได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันพื้นที่น้อยครับแล้วก็ยังหายง่ายอีกด้วยหรือถ้าจะทันสมัยหน่อยนะครับก็คือเป็นการฝากพวก cloud service ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Drive iCloud หรือว่า Dropbox นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ดีหน่อยนะครับ สามารถเรียกข้อมูลจากที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือพื้นที่มันก็น้อยเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดอยากได้พื้นที่เยอะเนี่ยก็ต้องจ่ายรายเดือนเพิ่มนะครับ จ่ายเงินทุกเดือนให้เขา และไฟล์ที่ฝากเขาไว้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นการส่วนตัวครับ เขาอาจจะไปทำอะไรก็ได้นะ วันนี้อาเฮียครับเลยมีแนวทางมาแนะนำครับในการเก็บจัดการพวกไฟล์ข้อมูลต่างๆของเราครับ ให้สามารถเรียกใช้ได้ทุกที่ครับ เหมือนกับการใช้พวก Cloud Service แต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเก็บเป็นการส่วนตัวครับไว้กับตัวฮาร์ดดิสก์ที่บ้านของเราเอง และที่อาเฮียชอบมากเลยเนี่ยก็คือมันสามารถเก็บรูปภาพของเรานะครับได้แบบ Google Photo เลยนะครับทำให้ประหยัดพื้นที่ในมือถือของเราได้เยอะมากครับซึ่งตอนนี้ Google Photo มันคิดตังค์แล้วใช่ไหมการที่เอาตัวนี้มาใช้แทนก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับแล้วแบบเฮ้ยเจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับเรานะแล้วมันเหมาะเพราะอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะครับถ้าอยากจะรู้กันนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรใช้ดีไหมมีข้อดีข้อเสียยังไงไปดูกันเลย เจ้าอุปกรณ์นี้นะครับมีชื่อเรียกว่า nas ครับ NAS ถ้าอธิบายง่ายๆนะครับก็คือเป็นกล่องที่เอาไว้จัดเก็บฮาร์ดดิสก์ตามความจุที่เราต้องการนะครับและสามารถทำให้ฮาร์ดดิสก์นั้นน่ะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นั้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับและได้จากทุกที่เลยขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นและข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ครับก็เป็นการเก็บไว้ในส่วนตัวครับที่บ้านของเราครับไม่มีใครสามารถเอาไปได้ครับซึ่งตัว NAS นะครับมันมีหลายรุ่นมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงแบบ Advanced ใช้ในพวกสำนักงานนะครับแต่รุ่นที่อาเฮียเลือกมาครับแน่นอนครับอาเฮียรู้ว่าคนที่ติดตามช่องอาเฮียเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนทั่วไปนะครับที่อาจจะไม่ได้รู้เรื่องของเทคโนโลยีมากนะครับก็เลยมาชอบฟังอาเฮียอธิบายง่ายๆให้เข้าใจทีละขั้นตอนแบบนี้ใช่ไหมอาเฮียก็เลยเลือกตัวเริ่มต้นนะครับที่ราคาถูกที่สุดใช้งานง่ายครับแต่ว่ามีฟังก์ชันที่ต้องการครบครับเช่นพวกเก็บรูปแบ็กอัพไฟล์ต่างๆนะครับสามารถทำได้ไม่ซับซ้อนเยอะนะครับคนทั่วไปเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับอย่างตัว Synology ds220j ครับซึ่งตัวรุ่นของ Synology นะครับมันจะมีหลากหลายรุ่นครับอาเฮียอธิบายให้สั้นๆนะครับเวลาไปเลือกซื้อเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายครับเลข2ตัวแรกครับก็คือเป็นการบ่งบอกว่าตัว NAS ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้2ลูกครับและเลข20ต่อมาครับเป็นปีที่ออกตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ20ก็คือปี 2020 ครับก็คือออกปีที่แล้วแต่ว่าพวก NAS พวกนี้มันจะไม่ได้ออกทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ใหม่ที่สุดตอนนี้และอักษร J ครับเป็นการบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นครับมีราคาที่ถูกที่สุด แต่ว่าเจ้าตัว NAS เนี่ยเป็นกล่องเปล่าๆนะครับ ไม่ได้มีตัวฮาร์ดดิสก์มาให้นะครับ เราต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ตามความจุที่เราต้องการนะครับ มาใส่เข้าไปในตัว NAS เอง ซึ่งเราจะเลือกใช้ฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดามันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว NAS เนี่ยมันต้องเปิดเครื่องตลอดเวลาใช่ไหมครับ เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์ที่เราเลือกใช้เนี่ยต้องเป็นฮาร์ดดิสก์ที่สามารถเปิดได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง 7 วัน และมันจะมีการอ่านและเขียนนะครับ ทับไปทับมาตลอดเวลาครับ เพื่อในการแบ็กอัพไฟล์นะครับ เลยจะเลือกแบบฮาร์ดดิสก์ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไงอาเฮียก็เลยแนะนำตัวนี้ครับ ก็คือตัว Seagate ironwolf นะครับ ซึ่งแน่นอนครับอาเฮียเลือกที่เป็นรุ่นเริ่มต้นให้ ก็คือตัวความจุ2เทราไบต์ครับ เพราะเราเป็นคนทั่วไปใช่ไหมเราจะลองใช้ครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้ที่ตัวราคาแพงใช่ไหมครับ ซึ่ง2เทราไบต์เนี่ยก็เพียงพอกับการเก็บข้อมูลประมาณนึงแล้วนะ หรือถ้าอนาคตเราใช้ไม่พอนะครับ ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ทีหลังครับ เพราะว่าตัว NAS ที่อาเฮียแนะนำเนี่ยมันสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูกใช่ไหมและตัวฮาร์ดดิสก์ของ Seagate ironwolf นะครับยังรับประกันถึง 3 ปีเลยทีเดียว แถมยังมีบริการกู้ข้อมูลให้ฟรีอีกด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการประกอบและติดตั้งนะครับอาเฮียทำมาให้ดูทีละสเต็ปแล้วนะครับ แต่ว่าอาเฮียใส่ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ สามารถกดตามไปดูได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้อาเฮียอยากจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ที่สำคัญอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือมันสามารถอัปโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ เข้ามาในตัวฮาร์ดดิสก์ที่ใส่อยู่ใน NAS ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำผ่านแอปในมือถือก็ได้นะครับ ก็คือโหลดเจ้าตัวแอป Drive เข้ามานะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่ต้องการเข้าไป หรือว่าจะทำในคอมก็ได้นะครับ ซึ่งในคอมนะครับสามารถทำได้ 2 แบบครับ ถ้าเกิดเป็นคอมที่บ้านเรานะครับ ต่อ Wi-Fi วงเดียวกับตัว NAS เนี่ย เราสามารถเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เช่นพวก Chrome Edge นะครับ หรือว่า Firefox เนี่ย ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ตัว IP address ของ NAS ลงไป แล้วมันจะเข้าไปในตัว NAS เพื่อสามารถดูไฟล์หรือว่าอัปโหลดไฟล์ได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัว IP address ของตัว NAS เนี่ยเอามาจากไหนใช่ไหมก็คือให้เราเข้าไปนะครับในตัวแอป DS Finder ที่เราติดตั้งเครื่องตอนแรกนะครับ แล้วไปที่ System Info นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ จะเจอคำว่า LAN ครับ กดเข้าไปครับ แล้วจะเจอตัว IP address ของเจ้า NAS ตัวนี้ครับ ให้เราจดเก็บไว้เลยครับ หรือว่าจะทำเป็น favorite bookmark ไว้ก็ได้ครับ เวลาเราเข้ามาในตัว NAS เนี่ยก็คือเข้าผ่านตัว IP address อันนี้เลย หรือถ้าอยู่ข้างนอกครับ ไม่ได้อยู่ Wi-Fi วงเดียวกับตัว NAS นะครับ เราก็สามารถเข้ามาที่ตัว NAS ตัวนี้ได้ครับ โดยผ่านตัว Quick Connect ครับ แต่อันนี้เราต้องเข้าไปตั้งค่านะครับตัว Quick Connect นะครับในแอป DS Finder ก่อนนะครับ ให้มันรู้จัก username ของเรานะครับ ว่าเราจะใช้ username ของ Quick Connect เนี่ยชื่อว่าอะไร
หรือถ้าใครตั้งค่าผ่านมือถือไม่ได้นะครับ ก็ให้มาตั้งในคอมก่อนครับ โดยเข้าผ่าน IP address เข้ามาในคอมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Control Panel หลังจากนั้นครับให้เข้าไปที่ตัว External Access ก็จะมีให้ตั้งชื่อตัว Quick Connect ครับ สามารถตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลย หรือถ้าอยากตั้งค่าต่างๆ แบบ Advanced ขึ้นนะครับ ก็ให้กดที่ตัว Advanced Setting ครับ แล้วก็กดเลือกติ๊กถูกให้หมดครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราตั้งชื่อของ Quick Connect เสร็จแล้วนะครับ เวลาอยู่ข้างนอกใช่ไหมเราก็เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ครับ อย่างเช่นสมมุติถ้าอาเฮียนะครับ ตั้งชื่อ username เป็น ITrHere นะครับ ก็คือพิมพ์ไปเลยครับว่า quickconnect.to/itrhere ครับ แต่ไม่ใช่ชื่อนี้จริงนะ ไม่ต้องเข้ามาหรอก หลังจากนั้นครับก็ล็อกอินด้วย Synology Account ครับ ก็สามารถเข้าไปในตัว NAS เพื่อดึงข้อมูลหรือใส่ข้อมูลลงไปในตัว NAS ได้เลยทำได้หมดครับ ไม่ว่าจะผ่านมือถือ ผ่านคอม ผ่าน Wi-Fi ข้างนอก ผ่าน 5G 4G นะครับ อย่างที่อาเฮียบอกไปตอนต้นครับ มีอีกตัวหนึ่งครับที่อาเฮียชอบมากครับ คือการแบ็กอัพรูปเหมือน Google Photo ครับ ซึ่งในตัวของ NAS เนี่ยเขามีแอปมาให้ต่างหากครับ ถ้าเกิดใครใช้รุ่นเก่าๆนะครับ มันจะชื่อว่า Moment ครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับซื้อรุ่นใหม่มานะครับ ตอนนี้เขามีการอัปเกรดแล้วเป็นตัว Synology Photos ครับ
หรือถ้าเกิดใครนะครับใช้ตัวรุ่นเก่าก็สามารถอัปเกรดตัวระบบปฏิบัติการของ NAS นะครับให้เป็น DSM 7.0 ก็ได้ครับ เพื่อโหลด Synology Photos นะครับมาใช้ได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งการใช้งานเนี่ยคล้ายกับตัว Google Photo มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ็กอัพรูปอัตโนมัตินะครับผ่าน Wi-Fi การสร้างอัลบั้มหรือไม่ว่าจะเป็นการแยกใบหน้าของคนนะครับเพื่อให้สามารถค้นหาได้ง่ายนะครับว่าอ๋ออยากได้รูปของคนคนนี้ใช่ไหมก็กดเข้าไปที่หน้าของคนนี้ได้เลยครับรวมถึงแยกตามสถานที่ด้วยนะแต่ว่าเจ้าตัว Synology Photos นะครับไม่สามารถวิเคราะห์ภาพนะครับได้ว่าในภาพเนี่ยมีวัตถุอะไรอยู่ หรือมีสัตว์อะไรอยู่นะครับเหมือน Google Photo ครับอย่างเช่นใน Google Photo เนี่ยเราสามารถกด Search ได้เลยครับว่าเราอยากหาหมาหาดอกไม้หาตึกนะครับเจ้า Google Photo เนี่ยสามารถดึงภาพที่มีพวกนั้นออกมาให้ได้ครับแต่ว่าเจ้าตัว Synology Photos เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับในตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับเมื่อเราทำการแบ็กอัพรูปจากมือถือเราเนี่ยเข้าไปในตัว NAS เรียบร้อยแล้วเนี่ยผ่านตัว Synology Photos นะครับทำให้เราสามารถลบรูปออกจากโทรศัพท์เราได้ใช่ไหมเป็นการประหยัดพื้นที่ของโทรศัพท์ได้ครับก็คือเมื่อแบ็กอัพเสร็จลบรูปออกจากเครื่องครับถ้าเกิดต้องการใช้รูปเนี่ยเราก็เข้าผ่านตัว Synology Photos ครับเพื่อไปดึงรูปขึ้นมาครับ แล้วเราก็สามารถมีพื้นที่ในการถ่ายรูปใหม่ๆเพิ่มขึ้นไปได้ครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครใช้พวกมือถือที่ไม่สามารถเพิ่มความจุได้นะครับอย่างเช่น iPhone เนี่ยมันช่วยประหยัดในการซื้อโทรศัพท์ของเรานะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตัวที่ความจุเยอะๆนะครับเราซื้อแค่ตัวความจุเริ่มต้นก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ไว้ในการแบ็กอัพขึ้น Synology Photo แล้วก็ลบทิ้งเอานะครับอาเฮียจะเทียบให้ดูแบบง่ายๆนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราซื้อ iPhone 12 รุ่นไม่ Pro นะครับแทนที่เราจะซื้อความจุสูงสุดนะครับ256 กิกเราก็ซื้อแค่ 64 กิกก็พอครับซึ่งสามารถประหยัดตังค์ได้ถึง 6,000 บาทครับหรือถ้าเป็นรุ่น Pro นะครับความจุสูงสุดเนี่ย512 กิกใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นซื้อแค่ความจุเริ่มต้น 128 กิกซึ่งรุ่น Pro เนี่ยสามารถประหยัดได้ถึง 12,000 บาทเลยทีเดียวครับและมีอีกอย่างหนึ่งครับที่อาเฮียชอบมากครับก็คือในบ้านเราเนี่ยมีสมาร์ททีวีใช่ไหมซึ่งสมาร์ททีวีเนี่ยสามารถเข้าไปดึงวิดีโอรูปภาพหรือเพลงนะครับจากในตัว NAS เนี่ยขึ้นมาเปิดในทีวีได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าไปโหลดแอปเพิ่มนะครับในตัว NAS เล็กน้อยครับแต่ว่าไม่ยากครับอาเฮียจะบอกให้ครับ ให้เราเข้าไปในตัว IP address นะครับของตัว NAS นะครับผ่านตัวคอม แล้วเข้าไปที่ Package Center นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับพวก App Store Play Store นะครับ เพื่อทำการโหลดแอปเพิ่มเข้าไปให้ตัว NAS ครับ แล้วพิมพ์ Media Server แล้วก็กด Install เข้าไปเลย เมื่อ install เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเข้าไปดูในไฟล์ Station ของตัว Hard Disk ใน NAS เราเนี่ย เราจะเจอโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวโฟลเดอร์ Music Photo แล้วก็วิดีโอนะครับ ให้เราโยนไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง รูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์พวกนี้นะครับ ซึ่งตัวทีวีเนี่ยสามารถไปดึงตัวไฟล์เหล่านี้จากโฟลเดอร์พวกนี้ได้ครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ คราวนี้เรามาเปิดที่ Smart TV แล้วครับ ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ได้โหลดตัวแอป Media Server เมื่อกี้ตัว Smart TV นะครับ มันจะไม่สามารถหาตัวไอคอนนี้เจอครับ แต่เมื่อเราโหลดแล้วนะครับ มันจะมีตัวไอคอนนี้ขึ้นมาครับ เป็นตัวชื่อของ NAS เรานะครับ ซึ่งทีวีของอาเฮียเนี่ยเป็นตัว Samsung Series 6 นะครับ ปี 2017 แต่อาเฮียก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารุ่นไหนเนี่ยใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้อาเฮียก็แชร์ที่อาเฮียเจอมานะครับ ถ้าใครไปเจอแล้วครับแล้วใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกรุ่นทีวีของเพื่อนๆนะครับข้างล่างได้นะครับเผื่อให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับจะได้รู้ครับว่าอ๋อมันตรงกับทีวีบ้านเรานะครับมันสามารถใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะ แต่อย่าง Samsung ของอาเฮียนะครับก็คือกดปุ่ม Home ครับแล้วก็เลือกไปที่ตัว Source นะครับหรือว่าแหล่งที่มา ก็จะเห็นชื่อตัว NAS ของเรานะครับให้กดเข้าไปเลยครับแล้วก็เลือกตัวโฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วก็กดตัวไฟล์วิดีโออย่างเงี้ยขึ้นมาได้เลยนะครับ
ซึ่งถ้าใครนะครับชอบดูวิดีโอจริงๆเนี่ยแนะนำให้โหลดตัวแอปนี้นะครับลงใน NAS เพิ่มด้วยนะครับ โดยไปที่ตรง Package Center ครับ ก็คือตัว Video Station ซึ่งมันช่วยให้เราสามารถสตรีมวิดีโอนะครับผ่านตัวทีวีคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้นะครับ และถ้าเป็นหนังใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดหนังโปสเตอร์นะครับแล้วก็ตัวซับไตเติลให้ด้วยนะ เจ๋งไปเลย
และอย่างสุดท้ายที่ไอเฮียเจอมานะครับก็คือเจ้าตัว NAS เนี่ยมันสามารถเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปในตัวเครื่องได้ใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือมันมีตัวช่อง USB ด้านหลังครับ สามารถเสียบ thumb drive ก็ได้นะครับ เสียบ external hard disk ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องก็ได้นะครับ และมันสามารถเข้าถึงข้อมูลในตัว thumb drive หรือว่า external hard disk เนี่ยครับ มันจะเห็นว่ามี drive หรือ folder นะครับ เด้งขึ้นมาในตัว NAS ทันทีเลย เราก็สามารถเข้าไปดึงข้อมูลหรือว่าใส่ข้อมูลอันนั้นได้เช่นเดียวกัน ทำได้เยอะขนาดนี้นะครับ เรามาดูกันที่ราคากันบ้างครับว่ามันจะราคาขนาดไหนนะครับ เจ้าตัว NAS นี่นะครับ รุ่น ds220j เนี่ยอาเฮียไปดูในพวก Lazada Shopee มานะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณแบบ 5,000 ถึง 6,000 บาทครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แต่อย่าลืมครับ ราคาเนี้ยได้แค่ NAS เปล่าๆนะครับ เราต้องซื้อตัว Hard Disk ต่างหากด้วย ซึ่งตัว Hard Disk Seagate ironwolf นะครับ ที่อาเฮียเอามาใช้เนี่ย2 TB ราคาที่อาเฮียไปเจอมาใน Shopee นะครับ มันลดราคาเหลือ 2,390 บาทครับ หรือไปลองดูบางร้านนะครับเขาก็จะมีขายแบบ bundle นะครับ ก็คือซื้อไปพ่วงเลยทั้งตัว NAS แล้วก็ตัว Hard Disk นะครับ ก็จะราคาถูกมาลงมาหน่อยครับ ซึ่งรวมๆแล้วนะครับ ซื้อ 2 อย่างตัว NAS กับตัว Hard Disk รวมกันนะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ
7,400 ถึง 8,400 บาทครับ แต่อันเนี้ยเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ แล้วเราสามารถใช้ได้ยาวๆ ถ้าเกิดไปเทียบกับการที่เราจ่ายเงินให้คลาวด์ทุกๆเดือนใช่ไหมครับอาเฮียจะเปรียบเทียบราคาของคลาวด์อย่างเช่นของ Google ให้แล้วกันนะครับ ซึ่งของ Google เนี่ยที่ความจุเท่ากันครับ2เทราไบต์อันนี้คิดแบบราคาเหมาต่อปีให้เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคิดต่อเดือนเนี่ยมัน350 บาทต่อเดือนใช่ไหมแต่ถ้าเราจ่ายต่อปีเนี่ยมันจะลดลงครับ เหลือแค่ 3,500 บาทต่อปี ซึ่ง 2 ปีครับก็คือ 7,000 บาทใช่ไหมนี่มันก็เกือบได้ NAS บวก Hard Disk แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ Cloud Service นะครับมากกว่า 2 ปีครับก็จะมีราคาที่แพงกว่าตัว NAS แล้วก็ Hard Disk นะครับอาเฮียถึงบอกไงว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวครับ แล้วเครื่องเดียวเนี่ยเราสามารถใช้ได้หลายคนด้วยนะครับ คือถ้ามีคนในบ้านใช้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งคุ้มนะครับ และไม่จำกัดจำนวนคนในการใช้ครับ ถ้าเกิดเป็นพวกคลาวด์ต่างๆนะครับเขาก็จะมีการแชร์ข้อมูลพื้นที่ให้กับครอบครัวใช่ไหมพวก Family Sharing อะไรเงี้ย แต่อย่างเช่นพวก iCloud หรือ Google เนี่ยเขาก็จำกัดการแชร์ให้กับคนในครอบครัวนะครับได้มากสุดนะครับเพิ่มอีก 5 คนครับบวกตัวเราเนี่ยเป็น 6 คนครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ NAS เนี่ยสามารถแชร์ได้ไม่จำกัดเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะครับอาเฮียมีทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ สามารถกดตามไปซื้อตัว Synology NAS หรือว่าตัว Seagate IronWolf ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ ไม่มีอะไร perfect ใช่ไหมเจ้าตัว Synology NAS เนี่ยก็เช่นเดียวกัน คือเวลาเรา backup รูปนะครับ ถ้าเกิดเป็นมือถือที่แรมไม่ค่อยพอนะครับ อย่างแบบ iPhone รุ่นไม่ Pro อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นพวกมือถือ Android รุ่นเก่าๆนะครับ มันจะไม่ backup ข้างหลังให้ครับ คือเราต้องเปิดตัวแอป Synology Photo เนี่ยค้างไว้ครับ มันถึงจะ backup ขึ้นมาในตัว NAS ครับ ถ้าเกิดเราปิดมันลง หรือว่าปิดหน้าจอเนี่ย บางทีมันก็ดับไปนะครับ ไม่ได้ backup ต่อเนื่องให้ครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยปัญหานี้นะครับค่อนข้างเจอบ่อยนะครับในพวกแอปที่มันอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้แรมค่อนข้างเยอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้มือถือที่แรมน้อยนะครับในการใช้พวกแอปที่ backup ภาพอย่าง Synology Photo อะไรเงี้ยก็จะต้องเปิดแอปค้างไว้นะครับอาจจะไม่ค่อยสะดวกมากเท่าไหร่ ข้อที่2ครับคือเราต้องลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่ครับคือจ่ายครั้งเดียว แต่ว่าจ่ายแล้วจบนะครับไม่ได้จ่ายแบบทุกๆเดือน แล้วก็จ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ข้อที่ 3 ครับ เนื่องจากมันเป็นการเก็บข้อมูลในตัวฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันไม่ได้สามารถเก็บข้อมูลกับเราไปได้นิรันดร์นะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการเสียได้ครับ ถึงแม้ว่าจะน้อยมากๆครับ แต่มันก็มีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดเป็นข้อมูลสำคัญเนี่ยยังจำเป็นต้องมีการ backup เก็บไว้อีกที่หนึ่งครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะไป backup เก็บที่ไหนนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ backup ไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยครับ อาจจะเป็นการซื้อฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งมานะครับ เพราะมันใส่ได้ 2 ช่องใช่ไหมแล้วก็ซื้อฮาร์ดดิสก์มาอีกตัวหนึ่งในการ backup ครับ หรืออาจจะ Copy เอาไว้ใน external hard disk ข้างนอกนะครับ เป็นการ backup ออฟไลน์ไว้นะครับ หรือจะเป็นการ backup เก็บไว้ในคลาวด์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แนวทางเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับจะซื้อฮาร์ดดิสก์2ลูกนะครับมาใส่ในตัว NAS เนี่ย แล้วทำการ RAID เพื่อเชื่อมกันนะครับ ให้มัน backup กันเนี่ย ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันจำเป็นต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ที่ความจุเท่ากันครับ มันถึงจะทำงานได้นะ และข้อ 4 ครับข้อสุดท้าย เราจำเป็นต้องเปิด NAS และ Wi-Fi ที่บ้านไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดเราอยากเข้าถึงข้อมูลได้
ตลอดเวลาทุกเมื่อ แต่ตัวเครื่องเนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถเปิดได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กินไฟไม่ได้มากครับ สุดท้ายท้ายสุดครับจะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับ อย่างที่อาเฮียบอกไปตอนต้นนะครับ ถ้าเกิดใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ยแสดงว่าต้องสนใจตัว NAS ขึ้นมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะมาเปิดตัวเครื่อง NAS ขึ้นมาออกจากกล่องนะครับ ก็จะมีตัว NAS แล้วก็มีพวกสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีสายแลนมาให้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับ เราต้องทำการใส่เจ้าตัว ฮาร์ดดิสก์เข้าไปในตัว NAS ก่อนครับ โดยการเลื่อนด้านข้างนะครับ เพื่อเปิดฝาออกมา แล้วจะเจอช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ครับ เราก็เอาตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ หันด้านที่มีพอร์ตนะครับ เข้าชนกับตัว NAS ครับ โดยจะเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ แต่อาเฮียเลือกเสียบช่องที่เป็นด้านล่างครับ ซึ่งตัวช่องด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นพอร์ตดิสก์2นะครับ หลังจากนั้นครับก็ไขน็อตเข้าไปทั้ง 2 รูครับ ซึ่งตัวน็อตเนี่ยมีทั้ง 2 ด้านนะครับ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ มาไขน็อตด้วย เจ้าตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ จะได้ไม่เลื่อนหลุดนะครับ ไม่เกิดการเสียหายของข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ยกตั้งขึ้นครับ แล้วก็เอาฝาเลื่อนมาปิดครับ เวลาเลื่อนปิดก็ดูดีๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีสลักนะครับ ให้เราเลื่อนตัวสลัก 3 หมุดเนี่ยให้เข้าไปพอดีครับ เมื่อปิดพอดีเสร็จครับ ตอนแรกเนี่ยที่ด้านหลังครับเขาจะไม่ได้ขันน็อตมาให้เราครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ครับ แล้วก็ขันน็อตให้มันแน่นครับ เพื่อไม่ให้ใครมาเปิดเล่นนะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เราก็เสียบสายเข้ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เอาตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเสียบไฟเข้ากับตัว NAS นะครับ รวมถึงเสียบสายแลนเข้าที่ตัว NAS ด้วย แล้วก็เอาสายแลนอีกด้านหนึ่งครับ ไปเสียบเข้ากับ Wi-Fi router ครับ เสียบที่ด้านหลังนะครับ จะเสียบช่องไหนก็ได้ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเปิดเครื่องครับ หลังจากนี้ครับเราจะไปตั้งค่ากันในตัวมือถือนะครับ อันนี้อาเฮียจะแนะนำในการตั้งค่าผ่านมือถือนะครับ เผื่อใครนะครับไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ติดบ้านนะครับ ก็สามารถตั้งค่าผ่านมือถือได้ง่ายๆครับ โดยเราโหลดแอปที่ชื่อว่า DS Finder มานะครับ ลงไปในมือถือสมาร์ทโฟนเราครับอาเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดใครอยากกดโหลดตามนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาครับ ก็เลือกไปที่การตั้งค่า NAS ใหม่ครับ ถ้ายังไม่มีบัญชีของ Synology นะครับ ก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยืนยันการสมัครบัญชีใหม่นะครับในอีเมลครับ จากนั้นก็ทำตามที่บอกเลยนะครับ ก็คือเราเสียบตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไปในเครื่องแล้วใช่ไหมแล้วก็ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi วงเดียวกันนะครับ ระหว่างตัวมือถือกับเจ้าตัว NAS ทำการเปิด NAS ขึ้นมาครับ แล้วก็จะมีไฟสีส้มๆขึ้นมาแบบนี้ครับ แสดงว่าตัว NAS เนี่ยรอการเชื่อมต่ออยู่ เสร็จแล้วครับ มันจะให้เรายืนยันตัว NAS ที่จะติดตั้งครับ ก็ดูตัวชื่อรุ่นนะครับ ให้ตรงกันนะครับ กับที่เราซื้อมา หลังจากนั้นครับ มันจะ format ตัว hard disk ของเราใหม่นะครับ เพื่อเป็นการ clean ทุกอย่างให้ใสสะอาดครับ ในการจะเริ่มต้นตัว NAS ใหม่นี้ ก็ปล่อยให้มันติดตั้งไปนะครับ ใช้เวลาประมาณแบบ 10-15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ เสร็จแล้วสุดท้ายนะครับ มันก็จะให้เราล็อกอินด้วย Account ของ Synology นะครับ เข้าไปเสร็จก็จะพร้อมใช้งานได้แล้ว แล้วก็จะมีหน้านะครับให้สามารถโหลดแอปต่างๆ ตามที่อาเฮียได้แนะนำไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Moment หรือว่า Synology Photo นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Drive นะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวอุปกรณ์ IT ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ช่วยกดแชร์ให้อาเฮียด้วย ขอบคุณที่ตามชมจนจบครับ ผมแฮปครับ ITrHere แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ